สวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องสู่ผู้สู่คนครับพี่น้อง หลังจากที่เฮา <coughs> ไปกินอยู่ท่งไฮ่ท่งนาเนาะพี่น้อง ก็เป็นบรรยากาศสวยๆ งามๆ ครับผม สำหรับคลิปนี้ครับผมก็เลิกงานมาค่ำครับ ก็อยากไปถ่ายอยู่ท่งไฮ่ท่งนาอยู่พี่น้อง แต่ว่าเฮาก็กลับมามุมเก่ามุมเดิมเฮานะครับผม ก็คือฉากเก่าครับผม สตูดิโอเก่านะครับนะ ครับผมครับ ก็เป็นหม่องถ่ายคลิปเล็กๆ น้อยๆ พี่น้อง มื้อนี้ครับผมได้เมนูนะครับผม เป็นต้มงัวพี่น้อง เป็นต้มเครื่องในครับผม มีปอด มีม้ามเนาะพี่น้อง มีเครื่องในหลายๆ อย่างครับผม แต่ว่าเอ็นแก้วก็มีแน่พี่น้อง มีแกล้มกับบักมะระนะครับผม มีบักเขือมานำพี่น้อง แต่ว่าบ่ได้อยู่ในกล่องนะครับผม ใส่กับข้าวเหนียวกล่องใหญ่ๆ คือเก่าของเฮานะครับผมนะ แซ่บๆ เด้อพี่น้องเด้อ เขือก็มีนะพี่น้อง มามามา แซ่บๆ นำกันครับผม มา อู้ หลายเติบดิพี่น้อง ถ้วยบักใหญ่เลยดิ ผักก็หลาย อู้ ข้าวก็ฮ้อนพี่น้อง ต้มก็ฮ้อนเด้ อันนี้ซื้อเพิ่นมาครับผม ปรุงมาแล้ว โอ้โห มันใหญ่พี่น้อง อยากสิแก่จักหน่อยอะ ฮ้อนๆ เลยพี่น้อง ปรุงมาใส่บักนาวใส่พริกมาเรียบร้อยพี่น้อง แซ่บๆ อยู่ครับ <coughs> ตรงนี้ก็ 80 เด้อพี่น้องนี่ ได้ประมาณนี้ครับผม กะคนละร้านกับเจ้าเก่าพี่น้อง เจ้าก่อนนี่เอ็นล้วนๆ เลยครับผม ร้านนั้นเพิ่นสิบ่ปรุงพี่น้อง ให้มาปรุงเองครับ ร้านนี้ปรุงมาให้พร้อม ตัวผู้กรอบดีครับ เนาะ กรอบ แซ่บอยู่ต้มผมอ่ะ ใส่ข่ามานำพี่น้อง ข้าวนึ่งใหม่ๆ พี่น้อง เห็นอายบ่ ฮ้อนๆ เลย สุดยอดเลยมื้อนี้ ผม กระเพาะแซ่บอยู่เด้พี่น้อง มันสิเป็น กระเพาะพะนะ ปอด มันนี่เป็นนุ่มๆ ไหม นี่ ถ้าอยากให้มันเลือกได้พี่น้อง ขาลายเนาะ เอ็นแก้ว แต่ขาลายเพิ่นบ่ค่อยเอามาต้มนะครับ ได้จัดอยู่ ต้มแซ่บขาลาย คือสิสุดยอดเนาะ โอ้ เพิ่นให้มาหลายคักอยู่เด้พี่น้อง เห็นบ่ ผมกินไปบักหลายแล้วเด้ ยังบ่ทันได้โบกอยู่ นี่พี่น้อง คำใหญ่ๆ ยำใบบักหูดใส่นำ หอมดีพี่น้อง คักอยู่เด้ เป็นเส้นเลยพี่น้อง เต็มปาก สุดยอด ข้าวก็ฮ้อนๆ พี่น้อง มาพี่น้อง ใกล้เบิดแล้ว <coughs> แซ่บๆ นำกัน เอาขวดออกก่อน ครับพี่น้อง ว่าหั่นกล้องตัดพี่น้องเนาะ กินไปจะคาวแล้วดีว่าหั่น สิเบิดแล้ว มาพี่น้อง แซ่บๆ นำกัน มันแก่แล้วพี่น้อง มันเนี่ย ตัวผู้ มีในเหรอแม่ ว่าหั่นแม่พี่น้อง เอาพี่น้อง ครับผมครับ กะแซ่บๆ ครับมื้อนี้ครับผม สำหรับต้มงัวครับพี่น้อง <coughs> แต่ว่าสู้อัน EP นั้นบ่ได้ครับผม อันนี้เพิ่น มันบ่มีเอ็นแก้วพี่น้อง ของแซ่บๆ เพิ่นบ่ใส่แหม มันน่าจะลดต้นทุนครับผมนะ เดี๋ยวเราซื้อมาจัดเองดีกว่าพี่น้อง สำหรับต้มงัวเนาะ ก็แซ่บๆ ครับผมนะ ถือว่าแซ่บเนาะพี่น้อง ครับผมครับ ก่อนจะจากกันไปครับ ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับผม กดซับสไครบ์ช่องเวฟพากินนำเด้อครับผม สำหรับคลิปนี้เวฟพากินก็ขอตัวลาไปก่อนครับผม เจอกันคลิปหน้าเด้อพี่น้อง อย่าถิ่มอย่าปากันเด้อครับ ผู้ใดที่เข้ามารับชมก็ขอขอบคุณมันหลายๆ ครับผมนะ สำหรับมื้อนี้เวฟพากินไปแล้วครับผม สวัสดีครับ